อ๋อปิกาจูมันล็อกเป้ากูอีกแล้วเออทำไมเป็นกูทุกที ไม่เคยโดนตัวอื่นเล่นเลยปิกาจูมันเข้ากูทุกรอบ คือรู้ว่าไม่ควรสู้อะแต่แม่งสู้ไปแล้ว ซีคอร์ดเลนดิมาเล่นด้วยกันดิซีคอร์ดเอาเวลสี่พอเดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวให้ก่อนเลยจริง เอ๊ะหรือรีบไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไปเวทป่าเลยเดี๋ยวกันบ้านเอง เหมือนที่ FallDy เน้นคุณเจมไปเอามาจากไหน โบฟ้าโบเขียวจะไปสู้โบฟ้าได้ไงจริงไหมเออ ชื่อเขามิวชิวตรงไหนไม่ หลุดจากหลุดจากผมไปเจอ FallDy แล้วนี่ เนี่ยด่านสกัด FallDy ไงไม่ได้ขึ้นหรอกพันหกเนี่ย ไปนั่งด้วยกัน โอ้โหพลาดว่ะ กูสาเนียนตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย เอ้า
ทำไมเงียบจังเลยครับ
<laughs> ตั้งใจเล่นอยู่ครับ
เกมมันตึงเหรอ
อืมนิดนึงครับ เพราะว่าเกมนี้อีกฝ่ายค่อนข้างเก่งครับ อุ้ยพลาดว่ะ ประมาทไปหน่อยเมื่อกี้ น่าจะใส่เต็มไปเลย แบบชะล่าใจไปเสี้ยววิหนึ่ง
ไม่มีทำไมเสียงมันแตกๆอ่ะ
เสียงใครเสียงวูเหรอ
อืมนิดนึง
ในไหนใน stream เหรอ
ไม่ไม่ในนี้สิใน Discord
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อือฮึไม่เป็นไรครับบอกให้ฟังไว้ก่อน
มันจะเป็นที่เสียงบูบูก็ได้ เมื่อก่อนเขาเล่นตีห้า ตอนนี้เหลือสองเศร้าอ่ะ พอได้ยินอย่างนี้แล้วเศร้าเลย คือคนเล่นเกมนี้น้อยลงทุกวันในเรื่องจริง โอ้ยไม่ได้ลำเลยซีซีมหาศาล โอ้วาตาดังสวย อันนี้ดังสวยจริง เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินวาตะเกิน ใช่ปะนะใช่ปะนะวาตะเฮ้ยเกิน โอ้โหหนึ่งสามเล่นได้ไงวะนะโอ้ my god
กินอิ่มมากเลยครับ
จ๋า
กินอิ่ม
อืม <laughs> ดักไหมอยู่อันต้าสูตรไหนวะเนี่ยคิตตี้ เมื่อเสียดายวะโดนสนอไปเต็มข้อเลย สวัสดีครับ เล่นไม่แย่เล่นไม่แย่โซลาตอนนี้ไม่แย่ มีกึดเลยล่ะ โอ้โห เกือบไป แหมจังหวะเมื่อกี้ อ๋อปิกาจูมันล็อกเป้ากูอีกแล้วเออทำไมเป็นกูทุกที ไม่เคยโดนตัวอื่นเล่นเลยปิกาจูมันเข้ากูทุกรอบ เหลือเชื่อ คือรู้ว่าไม่ควรสู้อะแต่แม่งสู้ไปแล้ว คุณเจมส์รอรัดคุณเจมส์รอรัด โอ้โหโคตรตึงช็อตนี้ วู้ฮู้ ไม่ได้คุณเจมส์นี่ผมแพ้นะเนี่ย แต่ว่านี่เก็บสามอ่ะ ผมไม่ตึงเท่าไหร่ผมพลาดพลาดเยอะ เอาว่ะ ไม่มีคีโนฟอร์ดี้ไม่พันหกนะครับ เรื่องจริง เอาอิตาเลียนลัดเหรอเอาเอาเอาโง่ report report ห้าสิบเจ็ดแต้มคุณเจมส์อ๋ออะไรครับเนี่ยไม่เห็นช่วยอะไรโอ้โหบอกแล้วออนนี่ผมตึงๆผมบอกเลยผมไม่ได้รัดแถมไม่ได้ดังด้วย <laughs> เล่นดีโซโลอาร์เขาเล่นดีอยู่นะไม่แย่เลยครับโซโลอาร์เป็นโซโลอาร์ที่ดี แต่คุณโดนปิกาจูล็อกเนี่ยแหละคือจริงๆอะผมไม่ควรเสี่ยงสวนตอนเลนล่างหรอกแต่ว่าผมผมไม่นี่เอง <coughs> ผมจงใจสวนเพราะว่า มันน่าจะคือ high risk high return อะแต่ว่าอย่างที่บอก high risk เนาะก็คือเสี่ยงสูงแต่ไม่ได้เชื่ออะไรเลยตายโง่
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ